ในแม่คะ
หนูไปเถอะลูก อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลแค่นี้แต่ไม่เคยเห็นไร่อ้อยมันก็จะดูประหลาดพิสดารไปซะหน่อยนะไปเถอะลูก
ไอ้หนูไปเถอะเชื่อยายเถอะนี่ ขากลับมานะหิ้วมะพร้าวแล้วก็ไอ้น้ำตาลมะพร้าวมาฝากยาย ยายจะทำขนมปลากริมไข่เต่าใส่เรือขายถ้าจะดีนะ
โอ้จริงด้วยนี่แม่หนอไปสิไปเถอะนะ สวนตะแจ้งนี่เองเดี๋ยวให้พี่แก้วก็แวะเรือให้นี่ไปเถอะ
ตกลงเราได้ขนมสามอย่างนะคุณยายหม่อมขา อืมเพราะคุณยศแท้ๆเลยเป็นคนจุดประกายความคิดให้
จริงด้วย
ในแม่ เออ ในแม่ไปด้วยไหมคะ
ไม่ละลูก แม่มีงานทำอีกเยอะเลย หนูไปเถอะนะนะลูกนะ
เออเดี๋ยวป้าไปนวดแป้งดีกว่า
ดอกไม้จะสวยที่ไหน งามเพียงใดก็ไม่นานเท่าดอกไม้ งามเพียงใดก็ไม่นานเท่าดอกไม้ ที่บาน
ผู้จัดการครับ เดี๋ยวผมไก่สุกเนี่ยจะไปมะพร้าวกับน้ำตาลมะพร้าวที่สวนตาแจ้งนะครับสักพักผมจะมารับ ครับเอาไป
เดิมไร่อ้อยพวกนี้เป็นสวนผักครับ แต่พอทางโรงงานเป่าประกาศว่า ถ้าใครปลูกอ้อยจะขายได้หมด เพราะว่าโรงงานน้ำตาลจะซื้อ ทุกคนก็เลยหันมาปลูกอ้อยกันยกใหญ่เลยครับ ผมดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเลยครับ นับตั้งแต่การคัดพันธุ์อ้อย นำมาให้ชาวบ้านนำไปปลูก รวมทั้งแนะนำวิธีการปลูกที่ถูกต้อง เพื่อที่ว่าจะได้ผลผลิตมากๆครับ สโนครับ
คนที่จะซับน้ำตาให้หนูได้ มีเพียงคุณคนึงเท่านั้นค่ะ คนที่จะแตะต้องตัวหนูได้ก็มีแต่คุณคนึงนะคะคุณยศ
แล้วถ้า ถ้าคุณคนหนึ่งเขาไม่กลับมาล่ะครับ
ทำไมเขาจะไม่กลับคะ เขาต้องกลับมา เขาสัญญากับหนูแล้ว
ก็ ท่านผู้หญิงอาจจะห้ามก็ได้ครับ คุณคนหนึ่งก็เลยมาหาสโนไม่ได้ หนูก็รู้นี่ครับ ว่าท่านผู้หญิงร้ายกาจขนาดไหน หรือไม่ คุณคนหนึ่งอาจจะ
อาจจะ อาจจะอะไรคะ นี่คุณยศกำลังจะแช่งให้คุณคนึงตายนะ หนูไม่ชอบเลยที่คุณยศพูดแบบเนี้ย
สโนครับ สโนครับ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับในช่วงเวลานี้ผมเพียงแต่ต้องการที่จะพูดให้สโนได้ทำใจไว้เผื่อเท่านั้นแหละครับ ขณะนี้มันเป็นเวลาของสงครามนะครับ แล้วที่เพชรบูรณ์ก็มีแต่ป่าแต่เขามีแต่โรคร้ายอ่ะ
คุณไม่ต้องมาหวังดีกับหนูได้มะ หวังดีแบบนี้หนูไม่ต้องการ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณคนึงจะต้องกลับมาคุณคนึงจะต้องกลับมาคุณได้ยินไหม ปล่อยนะปล่อยนะ ปล่อย
สโนครับ ผมรักสโน และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนปลอบใจ ไม่ว่าสโนจะเจอกับเรื่องทุกข์ร้อนหรือว่าเรื่องผิดหวังขนาดไหน
ฉันไม่ต้องการคำปลอบใจจากคุณ ปล่อยนะบอกให้ปล่อย หนูไม่ชอบนะที่คุณมาแช่งคนที่หนูรักอะ
ผมไม่ได้แช่ง ผมเพียงแต่พูดความจริง เรื่องตาย คุณคนหนึ่งอาจจะหายาควินินแก้ไข้ป่าเอาไว้ติดตัวเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแต่ แต่เรื่องอยู่กินด้วยกันน่ะสโนกับคุณคนหนึ่งไม่มีวันทำสำเร็จหรอกครับ
สำเร็จสิมันต้องสำเร็จได้ยังไงว่าต้องสำเร็จเรารักกันนะ
สโนทำไม่ได้สโนทำไม่ได้ฟังผมสิมันเป็นไปไม่ได้
เราจะตามฝันทุกอย่างไปด้วยกัน
สโนมองนั่นสิครับ นั่นมันสวนผักใช่ไหมครับ มันเป็นความจริงที่สุดแสนจะเจ็บปวด ที่สโนต้องการจะสลัดทิ้ง แต่สโนก็สลัดทิ้งไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวตนของสโน มันเป็นชาติกำเนิดของสโน อย่างมากอะสโนก็อาจจะแค่ลืม แต่ แต่คุณผู้หญิงสิครับ คุณผู้หญิงจะไม่มีวันให้สโหนลืมเป็นอันขาด ท่านจะคอยตอกย้ำความเจ็บปวดของสโหนทุกเช้าทุกค่ำ จนสโหนต้องเป็นบ้า แล้วมันคุ้มกันไหมครับ มันคุ้มกันไหมครับกับการที่สโหนจะได้อยู่กินกับชายที่สโหนรักแต่ แต่ในขณะเดียวกันต้องรู้สึกเหมือนกับตกอยู่ในนรก มันคุ้มกันไหมครับ
เฮ้ยรำคาญจริงเลยรำคาญเหลือเกินร้องได้ร้องไปเออหูจะแตกอยู่แล้วซี่ซัวเราอยู่แล้วว้าย ซี่ซัวเราเนี่ย นี่ เฮ้ย ลูกผู้หญิงอ่ะ มันช่วยทำมาหากินอะไรไม่ได้ พอโตขึ้นมามันก็รับใช้พ่อผัวแม่ผัวว่าไม่เอาว่าไม่เลี้ยงเรื่องอยากได้เรื่องไปเลย เลี้ยงมันก็สิ้นเปลือง ไปสิ ไปนะเอามึงไปยายว่าเห็นหน้ามันอีกต่อไปนะไปสิ ยังยังยังไปดิไปไป ไปไป
<laughs>
หนูไม่เชื่อ หนูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
สโหน
ปล่อยนะ
สโหน
ปล่อย
ฟังผมก่อนสิ วันที่ผมไปพบคุณคเนศ แค่เขารู้ว่าผมมาตามคุณคนึงให้สโหนอ่ะ เขาก็มองผมด้วยสายตาเหยียดหยาม เหมือนกับ เหมือนกับผมเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่ง ผมทนสายตาของเขาไม่ได้ แล้วท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงที่ใครๆว่าร้ายกาจกับคุณคเนศน่ะสโหนจะทนไหวเหรอครับ ผมไม่ต้องการให้ผู้หญิงที่ผมรักต้องโดนจิกโดนด่า ต้องทนทุกข์ทนทรมาน ในที่สุด ในที่สุดก็ต้องโดนเหวี่ยงออกจากบ้าน ด้วยมือของชายที่สโหนบอกว่ารักและรักสโหน เพราะเขาไม่สามารถที่จะทนแม่ของเขาได้ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องกำจัดสโหนเพื่อให้มันหมดเรื่องหมดราว
ไปนะ ไปเลยไม่ต้องมาพูดกับฉันไปไปออกไปออกไปอยู่นี่นะไป
อ้าวคุณสัน
สวัสดีครับหม่อม <laughs>
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาถึงนี่ล่ะ อ๋อรู้แล้วล่ะนี่จะมาต่อว่าคุณยศใช่ไหมที่เอาน้ำตาลมาให้ฉันน่ะ
โธ่ครับหม่อม ผมก็คงไม่กล้าจะต่อว่าอะไรหม่อมหรอกครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> คือที่ผมมาวันนี้อยากจะมาเรียนบอกกับทุกคนว่า ถ้ามีอะไรที่ ขาดตกบกพร่องแล้วก็ขอให้บอกนะครับ <laughs> เออในฐานะที่ผมเคยรับราชการแล้วก็เป็นลูกน้องท่านเจ้าพระยามาก่อน ผมยินดีช่วยเหลือเต็มที่ครับ
ขอบพระคุณคุณสันไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ
นั่นอะไรกันอ่ะ
นี่ แก้วพี่สุกเร็วๆสิ
โอ้โห
โอ้ยหิ้วอะไรมาเยอะแยะเลย
<laughs> ขนของมาอีกแล้ว
แหม ไปไปเข้าครัวเลยมา มาเร็วเลยเดี๋ยวฉันช่วย มามามา
ใส่น้ำ แหมขอบใจพ่อสันมากนะ
ไม่เป็นไรครับ
อุตส่าห์เอามาฝากเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ้าวสโหน พอดีวันนี้พ่อยศเขาพาแม่โหนไปเที่ยวไร่อ้อยนะคะคุณสัน
อ๋อ ยศเนี่ยเขาเป็นคนเอางานเอาการนะครับ ไม่ใช่ว่าสักจะทำเพื่อรอรับเงินเดือนไปเดือนเดือนหนึ่งเท่านั้น คนคนนี้ ทำอะไรก็แล้วแต่จริงใจทุกอย่าง
อ๋อ
ค่ะ หนูขอตัวไปเย็บผ้าก่อนนะคะ
เออ <laughs> พูดถึงท่านเจ้าพระยานะคะ <laughs> หนูอ่ะเขากำลังจะแต่งงานกับลูกชายคนที่สามของท่านค่ะ
งั้นเหรอครับ เอ๊ มันไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ ได้ข่าวว่าท่านผู้หญิงคนนี้หัวสูงมาก รักพระเกียรติ และถือศักดิ์เจ้าขุนมูลนายซึ่งเลิกมาตั้งนมนานแล้ว แต่ว่าเอชรอบอกว่าสโหนเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงของแม่พุทธไม่ใช่เหรอครับ แล้วนี่ไม่ไม่ไม่กลัวท่านผู้หญิงหรือยังไงกันครับ
ไม้ ตระการผลิดอกบานไม่ว่าเช้า
อิน ไปในครัวไป ไปสิ
แม่
แม่หนู นี่ได้ยินที่คุณสันเขาพูดเหรอลูกฮะ
ผมดีใจนะคะที่หนูได้เป็นลูกในแม่ แต่หนู หนูเกลียดตัวเอง เกลียดชาติกำเนิดตัวเอง เกลียดใครก็ตาม ที่ทำให้หนูต้องถูกด่า ถูกเหยียดหยาม โดยที่หนูไม่มีความผิด หนูก็เกลียดคนที่ จะทำให้หนูไม่ได้สมรักกับคุณคนึง
ได้สิลูก ใครบอกว่าไม่ได้ล่ะ
ผมเองครับ
ไปเลยนะ ไปให้พ้นเลย ไป
แม่หนู
ทำไมทำอย่างนี้กับคุณยศเขาลูกฮะ ไปมีปากมีเสียงกันที่ในไร่อ้อยมาใช่ไหม
เขาแช่งให้คุณคนึงตายอ่ะนี่แม่ หนูเกลียดขี้หน้าเขา หนูเกลียด ไม่อยากจะเชื่อเลย คนหน้าตาดีๆเรียบร้อยแบบเนี้ย จะมีปากเป็นตำแย ไอ้ฝรั่งบ้า
ปากเสียงกันแล้วล่ะทะเลาะกันแน่ๆลางดีนะจะบอกให้ไม่แหวนไม่พูด เปล่า ยายไม่ได้พูดอะไร